ใครที่ชอบเอาพวงกุญแจเอาตุ๊กตามาห้อยกระเป๋าเนี่ยผมว่าเราก็โตๆกันแล้วดังนั้นถ้าใครจะเลิกเชิญครับแต่ผมไม่เลิกแล้วก็จะมาห้อยเพิ่มด้วย ผมไปเจอเจ้าสิ่งนี้มาบอกเลยว่าต้องถูกใจคนที่ชอบหาอะไรมาห้อยกระเป๋าแต่งกระเป๋าแน่นอน Smart Base จาก Beambox พวงกุญแจหน้าจอสัมผัสที่เราสามารถตั้งภาพหน้าจอเองได้ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอ การใช้งานก็ง่ายมากแค่เราเชื่อมต่อผ่านแอปด้วยบลูทูธก็จะสามารถเข้าไปเพิ่มรูปภาพเพิ่มวิดีโอตามที่เราต้องการได้ เพียงแค่นี้รูปภาพที่เราเลือกไว้ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ ส่วนการใส่เป็นวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวจะได้ 3 วินาที ซึ่งจะเหมาะสำหรับการใส่เป็นวิดีโอดุกดิกน่ารักน่ารักหรือแบบวนลูป ส่วนการห้อยก็จะมีหลายรูปแบบอย่างที่ผมใช้อยู่จะเป็นแบบแม่เหล็ก โดยเขาจะมีแผ่นแม่เหล็กตัวนี้มาให้สำหรับประกบหลังตัวเครื่อง มาพร้อมขาตั้งในตัวสามารถใช้สายห้อยหรือตั้งโชว์ได้ แล้วถ้าใครรู้สึกว่าการติดด้วยแม่เหล็กอาจจะดูไม่มั่นคงไม่ปลอดภัย เขายังมีตัวเข็มกลัดให้เราติดตั้งได้ที่ด้านหลังตรงร่องเล็กๆตรงนี้ และแบบสุดท้ายใช้เป็นพวงกุญแจ ตัวเครื่องชาร์จแบตด้วย Type C หน้าจอปรับความสว่างได้ บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่เจ๋งมากจะตั้งรูปดาราศิลปินอนิเมะที่ชอบก็ได้หมด และนี่คือ Smart Base จาก Beambox ใครสนใจไปกดกันได้ที่ตะกร้าด้านล่าง